วิธีดูแลรัก ออกมาคอนเฟิร์มด้วยตัวเองกลางงานแถลงข่าว EPTQ Embracing Diversity Filler ตัวมัมเลยว่า คลั่งรัก หวานใจแรปเปอร์โต้ง พิทวัฒน์พฤกษกิจ หรือโต้งทูพีหนักมากจริงๆสำหรับพลอย เฌอมาลย์บุญยศักดิ์นักแสดงสาวเจ้าของฉายาตัวมัม ที่ณขณะนี้หัวใจสีชมพูกำลังพองโตแบบสุดๆ ซึ่งไม่เพียงแต่งานนี้เจ้าตัวจะออกมาเผยถึงสถานะรักหวาน ให้บรรดาแฟนคลับต้องฟินจิกหมอนระดับ 10 เต็ม 10 เท่านั้นแต่พลอย เฌอมาลย์ยังได้เล่าโมเมนต์โรแมนติกกุ๊กกิ๊กในวันคล้ายวันเกิดของฝ่ายชายให้เราได้ฟังกันอีกด้วย วันเกิดหวานใจที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง สบายๆพาเขาไปกินข้าวให้เขาได้พักผ่อนในวันเกิด เพราะปกติเขาต้องทำงานตลอด ยิ้มสำหรับของขวัญก็นั่นแหละค่ะอย่างที่เขาบอกเป็นเสื้อคือเราชอบแต่งตัวด้วยทั้งคู่สไตล์ก็คล้ายๆกันสามารถใส่ทำงานได้แต่ถ้าให้ซื้อเป็นเสื้อคู่คงไม่ไหวบัตรเครดิตการ์ดแตกก่อน หัวเราะ เล่าโมเมนต์ตอนเขาเห็นของขวัญให้ฟังหน่อย วันนั้นพลอยเข้าไปบ้านเขาเอาไปแอบไว้ที่สตูดิโอทำงานของเขาตอนแรกก็กลัวเขาจะจับได้นะเพราะเห็นเขาเดินเข้าไปในห้องนั้นด้วยก็นั่นแหละค่ะพอเขาเห็นของเขาก็ถามว่าของขวัญวันเกิดหรือแต่เขายังไม่เปิดดูทันทีนะเขาขอรอเวลาก่อนรอให้ถึงเที่ยงคืน ยิ้ม reaction เขาก็ดูดีใจเหมือนเขาคาดไม่ถึง ซึ่งพอพลอยเห็นเขาดีใจแบบนั้นพลอยก็แฮปปี้ไปด้วย มีคำอวยพรพิเศษมอบให้เขาไหม ก็บอกเขาไปเขาว่าอะไรก็ได้ในโลกนี้ขอให้เขามีความสุขเขาโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นทุกวัน อยากให้เขาประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานการใช้ชีวิตสติปัญญา ยิ้ม เป็นความคลั่งรักมาก ติดมาจากโต้งนี่แหละค่ะเขาเริ่มก่อนเราก็เลยติด เขิน คือเขาทำให้พลอยรู้สึกว่าพลอยเป็นคนสำคัญ เป็นคนพิเศษ พลอยก็เลยอยากตอบแทนเขาด้วยความรัก ชอบตัวเองเวอร์ชันนี้ไหม มีทั้งชอบและไม่ชอบค่ะ หัวเราะ เพราะตั้งแต่เราคบกันชีวิตพลอยก็เปลี่ยนไปมีทั้งดีและไม่ดีแต่ก็ขอให้ยาวนาน ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องให้ใจหายนิดหนึ่ง ไม่ต้องตกใจเลยค่ะเข้าใจนะว่าทุกคนเป็นห่วงแต่พลอยก็ผิดเองด้วยแหละคือพลอยไม่รู้จะบ่นกับใครก็คือนิสัยไม่ดีแต่อีกมุมพลอยก็คิดว่าพลอยมีสิทธิ์เพราะวันนั้นคือวันเกิดพลอยพลอยอยากอยู่กับเขาสองคนแต่เหมือนเขายังคิดลมอยู่กับเพื่อนๆพลอยก็เลยน้อยใจงอนนิดหน่อยไม่มีอะไรคบกันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่สุดท้ายเขาก็ง้อ เขาเห็นว่าพลอยเศร้าจริงๆเขาก็ง้อยิ้มแต่ก็ต้องขอโทษเขาด้วยเหมือนกันที่ไปโพสต์แบบนั้น ใช้เวลาในการง้อนานไหม แค่เขาบอกว่าขอโทษแค่นั้นก็จบแล้วง่ายๆไม่ต้องตั้งโต๊ะหมู่บูชา เขาบอกว่าเขาต้องปรับตัวไปกับเรา ต้องขอบคุณค่ะต้องขอบคุณเขาจริงๆคือตัวพลอยเองก็ปรับแต่เราปรับเพื่อให้เราทั้งคู่มีความสุขมากขึ้นแค่เขามีความพยายามที่จะทำสิ่งดีๆให้พลอยพลอยก็ขอบคุณเขามากแล้วค่ะพลอยเห็นนะคะเห็นว่าเขาพยายามอยู่คือเราเพิ่งคบกันได้แค่ 8-9 เดือนมันก็ต้องดูกันไปยาวๆเพราะคนเราเปลี่ยนแปลงกันได้ทุกวันแต่จะทำให้ดีที่สุด หักปากกาเซียนที่บอกว่าคู่เราจะคบกันแค่3 เดือน ตกเลขนะคะ หัวเราะ จริงๆพลอยเห็นนะคะเห็นคนที่สบประมาทเราเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะพลอยเข้าใจดีขอบคุณที่เป็นห่วงเอาเป็นว่าพลอยอายุขนาดนี้และพลอยยังได้เจอกับความสุขพลอยถือว่าพลอยโชคดีต่อให้จะ3 เดือน4 เดือนหรือ2 อาทิตย์ถ้ามันคือความสุขพลอยก็จะรับไว้พลอยก็อยากมีความรักที่ดีมีความรักที่สวยงามแต่ถ้าวันหนึ่งพลอยไม่ประสบความสำเร็จขึ้นมาอีกครั้งในชีวิตอย่ารุมกระทืบพลอยนะคะพลอยเจ็บใจดีกับพลอยหน่อยละกันไม่มีใครอยากเจ็บหรอก